นโมมิพุทธเตชะสารตนตยาธรรมมิกาเตจะปัสสิติปัสิเทวานารายปารามิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจัตุโลกาคัมภีรักขะาสมุทา ผู้ตุงขังข้าจะสรารพภชใจย,ยาปาสสีทิาวันตุเตใจยาใจยายทอรณีทออรณีอุทาทิอุทาทีนาทีนาทีใจยาใจยาขาคนละตนละนี่ใสนิไรใสเสนนเมรุราชจะพ้น นรดีชัยชัยาคัมพี